วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับก็มีญาติพี่น้องนะครับ มีน้าแลมแล้วก็มีลุงศรีนะครับ แล้วก็มี ลุงชื่ออะไรนะ มีลุงแฟนป้าติ๋มนะครับ แล้วมีพ่อแล้วก็มีน้าเอ็นนะครับ แล้วก็มีป้าจุกมีป้าเล็กมานะครับ ก็
แต๋วมาที่
มีป้าแต๋วเอาป้าแต๋วก็มาแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาในงานนี้นะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยนะครับ แล้วก็ นึกสิ่งใดสมความปรารถนาครับ เดินทางปลอดภัย ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับนี่ป้าแต๋วก็มานะครับป้าแต๋วก็มาในงานนะครับ ใช่ครับแล้วทางนี้ก็มาครับทางนี้ก็เป็นลุงมั่นนะครับ ลุงมั่นก็มาแล้วก็ อันนี้ลุงเล็กก็มาครับเป็นอบตแล้วนี่ลุงหมานก็มานะครับอันนี้น้ำมงคลนะครับ น้ำมงคลก็มาแล้วนี่ผู้ใหญ่สำรวยนะครับ ก็มาครับ ก็ขออวยพรครับ นี่ตาอินก็มานะครับตาอินก็มา ครับแล้วนี่ป้าติ๋มก็มาป้าติ๋มลุงเมนครับป้าติ๋มหันมาหน่อยป้าติ๋มมานี่ลุงเมนป้าติ๋มก็มานะครับ พี่พิชีก็มานะครับมากันหลาย ๆ คนนะครับ
อ้าวมึงถ่ายหมด
ครับ ก็ขอขอบคุณคนที่มาในงานนี้ทุก ๆ คนนะครับ ขอให้นึกถึง
ขอให้เจริญเจริญ
สิ่งใดสมความปรารถนารวยรวยเงินทองทุกๆคนนะครับ ใช่ครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ